ติดเครดิตบูโรสถานะ 30 ปิดไปแล้ว 9 เดือน ตอนนี้สถานะ 11 คะแนนเครดิตบูโรอยู่ที่ EE นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยยื่นไปแล้ว 3 ธนาคารนะคะ ไม่ผ่านค่ะ มีธนาคารอะไรบ้างนะคะ จะมีของแบงก์ส้มค่ะ แบงก์น้ำเงินส้ม แล้วก็แบงก์ม่วงนะคะ บอกว่าสกอร์ตก อันนี้เขาบอกว่าไม่ผ่านนะจ๊ะ คำถามคือถ้าเราจะยื่นกู้บ้านเนี่ย เราจะทำให้คะแนนมันสูงขึ้นกว่า EE เนี่ย ให้มันเป็นสัก DD หรือ CC ให้มันขยับขึ้นไปสักสเต็ป 2 สเต็ปอะค่ะ จะต้องทำยังไงอ่ะ มาคำถามนี้ก่อนนะคะ สถานะ 30 คืออะไร สถานะ 30 คือหนี้เสีย NPL ที่มีการชำระค้างเกิน 90 วัน ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นค่ะ แค่เราไปชำระให้ตรงนะคะ หรือปิดบัญชี ก็จะทำให้รีเซ็ตคือปรับสถานะให้เป็นสถานะ 11 จาก 30 เป็น 11 นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถยื่นกู้ได้แล้ว แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ว่า จะต้องรอนานเท่าไหร่ถึงจะยื่นกู้ได้ ถ้าในหลักการแล้วค่ะ จริงๆ แล้วแบงก์ส้มเนี่ย ถ้ารอประมาณสัก 3 เดือนก็สามารถยื่นกู้ได้นะคะ แต่ให้ชัวร์คือ 6 เดือน พี่แต้วไม่แน่ใจว่าเคสนี้เนี่ยเขาติดอะไร <laughs> มากกว่านั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบงก์สีม่วงกับแบงก์สีน้ำเงินส้มเนี่ย คิดเรื่องของสกอร์แน่นอนและต้องรออย่างน้อย 1 ปีแล้วถึงจะยื่นกู้ได้นะคะ วิธีการที่จะทำให้คะแนนเครดิตสูงขึ้นมีหลายวิธีนะคะ แต่ว่าให้ชัวร์ๆเลยก็คือจ่ายมากกว่าขั้นต่ำหรือว่าใช้เท่าไหร่จ่ายเต็มเท่านั้นนะคะ แล้วก็จ่ายตรง จ่ายมากกว่าเงินงวด จ่ายก่อนงวดจะยิ่งดีนะคะ จ่ายตรงวันเรียกเก็บนะคะ แล้วก็มีจำนวนบัตรไม่มากนักนะคะ ไม่เกิน 2-3 ยอดอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ควรเช็คเครดิตบูโรบ่อยนะคะ ไม่ควรจะเกิน 4-5 ครั้ง อันนี้น่าจะเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้เขาไม่ผ่านด้วยนะคะ ถ้าตามความเห็นพี่แต้วถ้าให้ชัวร์ผ่านชัวร์ๆนะคะหนี้ของเราทั้งหมดเนี่ยไม่ควรจะเกิน 30% ของรายได้ที่เรามีค่ะ จะทำให้สามารถยื่นกู้ได้ผ่านฉลุยนะคะ จะดีขึ้นและจะทำให้คะแนนเครดิตสูงขึ้นนะคะ ค่อยๆ ปรับไปค่ะ เราอาจจะไม่สามารถทำทุกอย่างได้ภายในรอบบินเดียวกันค่ะ ค่อยๆ ปรับพฤติกรรม ปรับวินัย อันไหนไหวก็ค่อยๆทำไปนะคะ คะแนนมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ เคยมีเคสที่พี่แต้วยื่นเนี่ย คือลูกค้าเครดิตบูโรช้ำมีหนี้เยอะนะคะ ทยอยปิดหนี้ไปเรื่อยๆ และหลังจากนั้นไม่เช็คเครดิตบูโรอีกเลย จนกระทั่งยื่นกู้จริงนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านแล้วก็ได้บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้หลายๆ คนได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ จะได้นำไปใช้ในเคสของตัวเองค่ะ